ตอบคำถามแม่ๆนะคะ ถามครูก้อยว่าตอนนี้นะคะเพิ่งแต่งงานค่ะอายุ 35 นะคะ จะตรวจเตรียมตัวมีบุตรเนี่ยนะคะ จะตรวจโปรแกรมเตรียมตัวมีบุตรที่โรงพยาบาลไหนได้บ้างโอเคนะคะ ถ้าเราตรวจเตรียมตัวมีบุตรทั่วไปมันก็จะเป็นแพ็กเกจก่อนเตรียมตัวตั้งครรภ์มีหลายโรงพยาบาลเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าคุณแม่เนี่ยอาศัยอยู่ในท้องที่ไหนนะคะ ถ้าเป็นกรุงเทพก็มีบำรุงราษฎร์สมิติเวชโรงพยาบาลวิชัยยุทธ นะคะ โรงพยาบาลกรุงเทพนะคะ หรืออีกหลายๆโรงพยาบาลมีเยอะมาก ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐก็ศิริราชก็ได้นะคะ แต่ถ้าต่างจังหวัดคุณแม่ก็ลอง search ดูว่าโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงบ้านของคุณแม่เนี่ยนะคะ เขามีการตรวจโปรแกรมก่อนเตรียมตัวมีบุตรหรือเปล่า อาจจะโทรไปที่โรงพยาบาลนั้นๆอ่ะเช่นสมมุติว่าอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชโทรเข้าไปที่โรงพยาบาลมหาราชใช่ไหมคะ ถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐมีหรือเปล่าคะ ถ้ามีก็ได้เข้าไปนะคะ แต่โรงพยาบาลเอกชนส่วนใหญ่ ก็จะมีนะคะ เหมือนในต่างจังหวัดก็จะมีนะคะ แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยโรงพยาบาล เอกชนใหญ่ๆเนี่ยมีหมดอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือแค่การตรวจวางแผนมีบุตร ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแค่คัดกรองเบื้องต้นนะคะ ยังไม่ได้ประเมินว่าเราเนี่ยมีบุตรยากหรือว่ามีบุตรง่าย คัดกรองเบื้องต้นก็คือเขาก็จะตรวจว่า มีภาวะโรคที่ติดต่อทาง พันธุกรรมหรือเปล่า เช่นพวกทาลัสซีเมียอะไรพวกนี้นะคะ ทั้งหญิงทั้งชาย เพราะว่าถ้าผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมีพาหะทาลัสซีเมียชนิดเดียวกันเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะถ่ายทอดโรคทางพันธุกรรมนั้นเนี่ยให้สู่ลูกอาจจะต้องมาใช้วิธีการใช้เป็นการทำเด็กหลอดแก้วคัดโครโมโซมแทนหรือว่ายังไงอย่างนี้เป็นต้น หรือว่าตรวจเบื้องต้นเนี่ยมีโรคที่ติดต่อทางเพศสัมพันธ์หนองในซิฟิลิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะได้รักษาให้หายก่อนที่จะปล่อยมีการตั้งครรภ์ จะเป็นการคัดกรองซะส่วนใหญ่แต่ว่าไม่ได้วิเคราะห์ว่ามีลูกยากหรือมีลูกง่ายนะคะ จนกระทั่งว่าเราตรวจมาแล้วเนี่ยนะคะคุณหมอเนี่ยประเมินว่าโอเคปกติดี ซึ่งการประเมินว่าปกติดีในการตรวจคัดกรองเบื้องต้นของคอร์สเตรียมตัวมีบุตรเนี่ยหมายความว่าไม่ได้มีภาวะช็อกโกแลตซีสต์ไม่ได้มีภาวะเนื้องอกมดลูก ไม่ได้มีซีสต์ในรังไข่ที่มันจะไปขัดขวางหรือว่าผู้ชายเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้เข้าโปรแกรมตรวจถึงขั้นรูปร่างสเปิร์มอาจจะตรวจแค่ว่าน้ำเชื้อมีปริมาณปกติดีจำนวนตัวเกิน 15 ล้านตัวการวิ่งว่ายดีอาจจะดูแค่นั้น แต่ว่าอาจจะไม่ได้ดู morphology หรือว่ารูปร่างสเปิร์มว่ามีความปกติเกิน 10% หรือเปล่า หรืออาจจะไม่ได้ดูในส่วนหัวว่ามีความแตกหักอยู่ในส่วนหัวของในระดับ DNA หรือเปล่า คืออาจจะไม่ได้ตรวจลึกขนาดนั้นดูแค่คร่าวๆ แล้วอาจจะให้เราเนี่ยไปลองกันตามธรรมชาติดูนะคะ ซึ่งถ้าผู้หญิงเนี่ยอายุไม่ถึง 35 ปีก็อาจจะลองกันตามธรรมชาติได้ 1 ปี โดยทำการบ้าน 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะแล้วก็ทำในช่วงวันไข่ตกร่วมด้วยนะคะถ้าเกิน1ปีไม่ท้องอันนี้คือเข้าข่ายผู้มีบุตรยากต้องมาตรวจให้ลึกมากขึ้นว่าจริงๆแล้วปัญหามาจากตรงไหนกันแน่จากหญิงหรือชายหรือทั้งคู่นะคะแต่ถ้าผู้หญิง35แล้วเนี่ยให้ไปทำกันเองตามธรรมชาติให้เวลาแค่6เดือนเท่านั้นนะคะถ้ายังไม่ติดนะคะ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ไม่ติดแล้วก็ทำในวันไข่ตกด้วยเนี่ยแสดงว่ามีปัญหามีบุตรยากแล้วนะคะก็จะต้องเริ่มเข้ามาตรวจให้มันลึกมากขึ้นคราวนี้การตรวจให้ลึกมากขึ้นจะต้องตรวจในแผนกของผู้มีบุตรยากต้องเข้าไปในคลินิกของผู้มีบุตรยากซึ่งโรงพยาบาลบางโรงพยาบาลก็มีแผนกผู้มีบุตรยากเลย ในโรงพยาบาลมีเลยนะคะเช่นสมิติเวชอย่างเงี้ยมีเลยนะคะศิริราชมีเลยนะคะวิชัยยุทธอย่างเงี้ยมีเลยก็คือเป็นคลินิกผู้มีบุตรยากเลยอยู่ในโรงพยาบาลหรือจะเป็นคลินิกแยกออกไปต่างหากที่คุณหมอออกมาเปิดเองนะคะเช่น GFC Clinic Safe Fertility Center นะพวกนี้ก็จะเป็นคลินิกที่มีชื่อเสียงใช่ไหมคะหรือจะมีคลินิกอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่ออีกจำนวนมากแม่ก็ลอง search ดูนะคะแต่ครูก้อยทำที่ GFC Clinic ก็จะเป็นคลินิกผู้มีบุตรยากเลยที่คุณหมอเนี่ยมาเปิดคลินิกเป็นของตัวเองก็จะเป็นคุณหมอที่มีชื่อเสียงเช่นจากศิริราชบ้างอะไรบ้างก็มาเปิดคลินิกเองตรงนี้มันก็จะรวดเร็วกว่าเพราะว่าเป็นคลินิกโดยตรงก็สามารถเข้าไปที่คลินิกโดยตรงได้แล้วก็ไปตรวจนะคะโปรแกรมมีบุตรยากเลยซึ่งการตรวจนั้นเนี่ยนะคะไม่ได้ต้องการันตีว่าเราจะต้องทำเด็กหลอดแก้วหรือไม่ต้องทำเด็กหลอดแก้วหรือทำนะคะคือไปตรวจให้รู้ก่อนว่าจริงๆมีลูกยากจากอะไรซึ่งส่วนใหญ่เขามักจะเจาะฮอร์โมนร่วมด้วยประมาณ6ตัวผู้หญิงนะคะก็คือ AMH FSH Estradiol หรือว่า เอสโตรเจนนะคะ LH TSH แล้วก็โปรแลคติน ผู้ชายก็จะได้รับการวินิจฉัยสเปิร์มเนี่ย4ข้อหลักๆนะคะโดยการเพิ่มในเรื่องของ morphology แล้วก็รูปร่างของสเปิร์มที่ผิดปกติเนี่ยออกมาด้วยเนี่ยเดิมเขาก็จะวิเคราะห์จำนวนการวิ่งนะคะแล้วก็ปริมาตรน้ำที่ออกมาแต่ข้อที่4เขาก็จะวิเคราะห์รูปร่างด้วยเพราะว่ารูปร่างที่มันผิดปกติมันก็จะไม่สามารถเจาะไข่ได้ตามธรรมชาติอย่างนี้เป็นต้นนะคะคราวนี้ถ้าเราตรวจออกมาแล้วปรากฏว่าฮอร์โมนทั้ง6ตัวเนี่ยช่วยในเรื่องอะไรบ้างครูก้อยเคยพูดเอาไว้ในคลิปถัดไปเดี๋ยวลองดูคลิปถัดไปที่แปะลิงก์เอาไว้ให้ในแคปชั่นด้วยนะคะในเรื่องของต้องเจาะฮอร์โมนอะไร6ตัวนะคะคราวนี้พอคุณหมอดูประเมินแล้วฮอร์โมน6ตัวสมมุติว่าเป็นภาวะรังไข่เสื่อม หรือเป็นภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรังหรือเป็นไทรอยด์หรือว่ามีฮอร์โมนโปรแลคตินสูงพวกนี้มันก็จะส่งผลให้การท้องธรรมชาติค่อนข้างยากอาจจะเริ่มต้นจากการทำ IUI ฉีดเชื้ออันนี้ก็แล้วแต่คุณหมอแนะนำซึ่งเขาจะพิจารณาร่วมด้วยกับ ปัญหาของสเปิร์มสมมุติสเปิร์มอ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากก็โอเคอาจจะเริ่มจากการฉีดเชื้อ IUI ฉีดเชื้อเข้าสู่โพรงมดลูกได้แต่ถ้าสเปิร์มมีปัญหาร่วมด้วยทั้งในเรื่องของการวิ่งรูปร่างพวกนี้ค่ะทั้งจำนวนในบางทีเรามาซ้ำอยู่ที่วิธีธรรมชาติหรือว่าการฉีดเชื้อนี่มันก็จะไม่เพิ่มโอกาสก็อาจจะต้องทำ ICSI หรือว่าเด็กหลอดแก้วเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครูก้อยมองว่าถ้าผู้หญิงอายุ35ปีเป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะคะหนึ่งเนี่ยมันเข้าข่ายผู้มีบุตรยากโดยปรนัยอ่ะคือเข้าข่ายผู้มีบุตรยากด้วยอายุอยู่แล้วเนื่องจากอายุ35เนี่ยคุณภาพไข่มันเสื่อมลงไปมากทั้งจำนวนและทั้งคุณภาพมันทำให้เราท้องยากตั้งแต่อายุคือไข่มันเริ่มแก่ รังไข่เราก็เริ่มเสื่อมออกไปฮอร์โมนเอสโตรเจนเราก็เริ่มตกนะคะแต่ก็แล้วแต่ผู้หญิงอายุ 35 บางคนก็ยังสามารถมีลูกธรรมชาติได้อย่างง่ายดายเพราะว่าสุขภาพภายในเขาดีเขาก็ยัง healthy นะคะไม่ได้หมายความว่า 35 จะต้องมีลูกยากทุกคนแต่ส่วนใหญ่ 35 มันจะมียากมาจากอายุแล้วคือความแก่ของเซลล์ไข่ยังไม่นับรวมกับพวกปัญหาอื่นๆที่ยังไม่ได้ตรวจนะคะเพราะฉะนั้นครูก็อยากบอกว่าถ้าสมมติเราอยากจะมีลูกจริงๆเนี่ยถ้าเราอายุ 35 แล้วอะจับมือกันไปตรวจในคลินิกผู้มีบุตรยากเลยจะตรงจุดกว่าแล้วมันจะเร็วกว่านะคะมันจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาทดลองมีกันเอง6เดือนหรือว่า1ปีนะคะไปคลินิกผู้มีบุตรยากเลยในโรงพยาบาลก็ได้แต่ต้องไปคลินิกผู้มีบุตรยากไม่ต้องไปตรวจโปรแกรม เตรียมตัวมีบุตรมันบางมากโปรแกรมผู้มีบุตรยากมันก็จะมีโปรแกรมเตรียมตัวมีบุตรเนี่ยสอดแทรกเข้าไปด้วยอยู่แล้วนะคะพวกเนี่ยทาลัสซีเมียนะภูมิหัดเยอรมันอย่างเงี้ยมีหรือยังหรืออาจจะเริ่มต้นจาก step ทีละ step เหมือนที่ครูก้อยบอกก็คืออาจจะตรวจเตรียมตัวมีบุตรก่อนหรือจะเข้าคลินิกผู้มีบุตรยากแล้วตรวจลึกให้มันรู้ไปเลยเราจะได้รู้ไปเลยว่าอุ้ยตายสุดท้ายสามีเราสเปิร์มเจาะไข่ไม่ได้ตามธรรมชาติรูปร่างผิดปกติเราจะได้ไม่ต้องมานั่งรอ6เดือนนี้ค่ะเพราะผู้หญิงอายุ35กับ35ปี6เดือนมันก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของคุณภาพไข่แล้วลองเอาไป พิจารณานะคะแล้วก็นำมา ใช้ในครอบครัวของเรานะคะสู้ๆนะคะแต่อย่าลืมค่ะว่าโอกาสสำเร็จนะคะของการตั้งครรภ์ก็คือการบำรุงไข่ผู้หญิงนะคะบำรุงมดลูกปรับสมดุลฮอร์โมนผู้ชายก็คือบำรุงสเปิร์มไม่ว่าเราจะใช้วิธีไหนสุดท้ายวัตถุดิบตั้งต้นคือตัวที่ทำให้เราสำเร็จ ไม่ว่าเราจะ IUI ไม่ว่าเราจะ ICSI ไม่ว่าเราจะปล่อยท้องธรรมชาติแต่ถ้าคุณภาพวัตถุดิบในร่างกายของเรามันไม่พร้อมโอกาสสำเร็จก็น้อยลงนะคะผู้หญิงนะคะอย่าลืมบำรุงมดลูกบำรุงไข่ปรับสมดุลฮอร์โมนผู้ชายอย่าลืมบำรุงสเปิร์มสักประมาณ3เดือนนะคะก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จส่วนคนท้องธรรมชาติก็บำรุงไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆบำรุงไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆนะคะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะบ๊ายบาย